ครับภาพนี้นะครับก็เป็นภาพที่ ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นมากนักนะครับช่วงเช้าของวันนี้ พ่อพายเอกชัยนะครับก็ ค่อนข้างที่จะ ทำตัวน่ารักมากทีเดียวพี่น้อง นะครับ ควานต้าก็เข้าไปป้อนกล้วย แล้วก็นำผ้า ไปซับน้ำมันนะครับ สุดยอด นะครับภาพนี้หายากมาก เอ่อเป็นภาพเดียวกับเมื่อวานนะครับ อือหือ พ่อพายทำไมน่ารักเหลือเกินดูสิ โอ้สุดยอด โอ้ภาพนี้เป็นภาพที่ พี่น้อง เอฟ ซี ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็นมากนักนะครับ สาธุสาธุ ขอให้พ่อพายมีความสุข ครับก็เป็นวิถีชีวิต ระหว่าง ควานช้างกับช้าง ช้างรักคนคนรักช้างนะครับ ดูพ่อพายเขามีความสุขมากครับพี่น้อง นะครับมีการ ออเซาะมีการฉอเลาะนะครับกับควานช้าง นะครับภาพที่เห็นก็คือควานต้าพระเอกของเรานั่นเองนะครับ ในช่วงนี้ควานต้านะครับก็มีชื่อเสียงโด่งดังในสื่อโซเชียลค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซเป็น TikTok เป็น YouTube อย่างเงี้ยนะครับก็จะมี ให้ได้เห็นอยู่ค่อนข้างบ่อยครั้งนะครับ โอ้พ่อพายจ๋าอร่อยไหม อร่อยไหมครับอืม ครับพ่อพายของเรานี่ฟังได้สองภาษานะพี่น้อง เออ ต้าพูดเสียงในฟิล์ม พ่อพายของเราก็รู้เหมือนเดิม นะครับ จะใช้ภาษาอะไรเนี่ยพ่อพายก็ก็รู้นะครับ ท่านรู้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วท่านก็รู้ด้วยว่าใครคิดอะไรแบบไหนกับท่านนะครับ
นะครับผม ต้องควานต้าเท่านั้นที่จะมาทำให้ดูนะครับ
อย่างน้อยๆต้องเจ็ดแปด ไม่รู้น่าจะต่ำเจ็ดสิบมัดตัวเดียว
มีป้อนนะมีอ้อนเลยนะเนี่ย
เขามีบทอ้อนด้วย
งองแงงงองแงงนะครับผม
ครับ
ก็วันนั้นเอามาเจ็ดสิบแบบก็ได้แปดร้อยห้าสิบห้าโล ที่ไปเอากัน
โอ้โห
เต็มแบบ
เอางวงจับด้วยป้อนเข้าที่ปากด้วย
หน้าโดนฝนนี่เลยมึง
ควานคนอื่นเข้าไปพ่อพายก็ไม่ค่อยยอมนะครับมียอมเนี่ยก็ควานต้าแล้วก็พี่น้องเจ้าหน้าที่อีก สองสามท่านเท่านั้นนะครับ
กินยาเปลี่ยนในท้องอิ่ม โอ้ยยากจังเลยเรื่อง
ภาพแบบนี้เป็นภาพที่หาชมได้ยากครับ
เฮ็ดจังไดล่ะครับผู้ใดที่ไปกันที่นี่ งานงอก มันออกมาของ เป็นไงตั้มเลยยังบ่มา โอ้เฮ้ รถละพันกูตัดคนเดียวมือนึงที่ได้รถบ่ล่ะ
มีสีตาดูด้วย
อือหือพ่อพายจะน่ารักไปถึงไหนเนี่ย อืม โอ้ยเนาะ นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนที่รักช้างนะครับ หากมีโอกาสอยากจะให้พี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมบารมีของช้างพลายเอกชัย ช้างพลายเอกชัยอยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ
นอนไปได้ขึ้นนี่ อืม อ๋อสมบัติ เมื่อตอนไหนไม่พอ นอนอยู่บ่ได้ นอน อืม นอนอยู่แต่ก็ได้
ครับ ลุงนนท์อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดู ท่านั่งพับเพียบของพ่อพายเอกชัยนะครับเป็นท่านั่งที่ สวยงามเป็นท่านั่งที่ตะมุตะมิมากนะครับน่ารักจริงๆนะครับ
เพราะว่าพระอาทิตย์ก็ ตอนคืนก็จะไหลกลางวันก็จะไหลก็จะหาเวลาถ้าอยู่ใกล้นะ ก็จะนำผ้าผืนนี้มาเช็ดมันทุกเช้า ผ้าผืนนี้เป็นรุ่นของช้าง
พี่น้องเห็นผ้าแดงๆที่ข้างหูพ่อพายเอกชัยไหมครับเป็นผ้าที่ควานต้าเนี่ย ได้นำไปซับน้ำมันนะครับ ผ้าผืนนี้หากใครได้ไปนะพี่น้องเอ้ย รับรองฉมังสุดๆนะครับเพราะว่าเป็นผ้าที่หายาก น้ำมันที่ตกออกมาจากศีรษะของช้างพลายเนี่ยถือว่าเป็นน้ำมันที่ขลังเป็นน้ำมันที่สุดยอด นะครับในด้านพุทธคุณทีเดียวนะครับ ครับก็ดูความตะมุตะมินะครับของพ่อพลาย นะครับ
ไปจ้า ครับพ่อพายยกมือหน่อยครับ พายสวัสดีจ้า